Bangkok Gossip กระซิบ
แข็งแกร่งดุดันโอ้โหยวันนี้ค่ะเป็นรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ กับงานเปิดตัวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุด Luminox Mil-Spec นั่นเองนะคะ ซึ่งคอนเซ็ปต์เขาบอกเลยค่ะว่าแข็งแกร่งทนค่ะแหมว่าจะว่าเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ของเป้แต่ละคนนะเขาจะมีความอึดจะมีความแข็งแกร่งจะมีความทนทานกันขนาดไหน ตามไปชมกันเลยค่ะ
คนที่ดูเท่แล้วก็แข็งแกร่งที่สุดในงานและคงไม่พ้นหนุ่มต่อธนภพนะ ร่างกายอยากปะทะคนแกร่ง
เมื่อกี้นี้ค่ะคุณเท่มาก
ต้องขอบคุณทีมอาร์มี่ครับ
ค่ะ
พวกพี่เขาเท่มาก หลังๆผมอินอะไรกับที่มีความ military นิดนึงครับ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นแบบสไตล์การแต่งตัวที่น่าสนใจ แล้วพอเป็นนาฬิกาที่มันออกแบบมา ผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่น่าจะถูกใจหลายๆคน
อย่างตัวคุณเองเวลาที่แบบใส่นาฬิกาเนี่ยถนอมไหมคะ
แล้วแต่อันครับ มันจะคล้ายๆรองเท้าอ่ะ มันจะมีอันที่เราอยากที่จะลุยกับบางอันที่มันก็ต้องเนี้ยบหน่อย มันมีอันที่แบบว่ามือเราจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ จะมี feel แบบอยากล้วงกระเป๋าตลอดเวลาจะมี feel แบบอยากล้วงกระเป๋าตลอดเวลา
เห็นแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างในตัวที่คุณมั่นใจว่าคุณเนี่ยแข็งแกร่ง
ผมแข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายใน ผมแข็งแกร่งทั้งภายนอกและภายใน ผมอะกล้าพูดว่าผมเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานหนักมาตั้งแต่ สิบแปด เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าผมแข็งแกร่ง
สาวๆคนไหนที่ทำให้หัวใจอันแข็งแกร่งของคุณเนี่ยอ่อน
แฟนคลับเป็นจุดยกเว้นครับ พวกเขาเป็นอันเดียวที่ทำให้ใจผมเหลวได้ ที่ทำให้ใจผมเหลวได้
อยากให้คุณแสดงความอึดความแข็งความทนทาน ขอพร้อมเสียงด้วยนะ คุณ
ฮะฮะฮะ
แล้วแต่คุณเลยค่ะหนึ่งสองสาม
<laughs>
เอาแบบสไตล์คุณสิหนึ่งสองสาม
อืมอืม
ต้องถามว่าอย่างปกติเนี่ยเวลานาฬิกาอยู่ที่ข้อมือของคุณอย่างเงี้ยคุณถนอมเขามากมายแค่ไหน
ตามสไตล์ผู้ชายแหละ
ค่ะ
ไม่ถนอมเลยดูแลไม่ดีพังไปหลายเรือนแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ดีค่ะ มีสาวๆค่ะจะแบบขอคว้าข้อมือคุณแบบขอดูนาฬิกาหน่อย
คว้าได้ฮะนาฬิกาไม่พังครับ แต่ว่าชีวิตผมอาจจะพังได้ แต่ว่าชีวิตผมอาจจะพังได้
คือนาฬิกาเนี่ยเขาแข็งแกร่งทนทานอวัยวะส่วนไหนในร่างแข็งแกร่งทนทานมากๆคะ
ก็พยายามดูแลสุขภาพอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาต้องฟิตต้องเล่นกีฬากับลูกๆได้ พร้อมที่จะทำงานตลอดเวลา
คุณต้องอวดความแข็งแกร่งในตัวคุณ
Let's go come on
พักสักครู่และช่วงหน้ายังมีคนแกร่งรออยู่อีกเพียบ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
แข็งแกร่งไหม
แข็งแข็ง
ทนทานไหม
ทนทาน
อุ้ยเดี๋ยวเราไปเช็คเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ของไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ วิธีการในการถนอมนาฬิกาตอนที่อยู่บนข้อมืออย่างเงี้ยค่ะ คุณถนอมเขายังไงคะ
หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในพื้นที่ที่จะฟาดนู่นฟาดนี่ที่ผ่านมาผมก็ฟาดฟาดฟาดไปหลายเรือนแล้ว ฟาดประตูฟาดขอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้คุณโชว์ความแข็งแกร่งทนทานหนึ่งสองสาม คุณคะมางานนาฬิกาแต่คุณไม่ใส่นาฬิกามาสักเรือน
ทำหายตลอดเลยค่ะ
ก็ไม่ค่อยใส่ แม็กก็ใส่ครับ แล้วก็ใส่ลุยใส่อะไรเป็นนาฬิกาออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
เวลาเราใส่นาฬิกา แต่ถ้าเกิดแบบมีสาวๆมาพี่แม็กขากี่โมงแล้วคว้าข้อมือเขาแบบ
โดนคนนี้ก่อนเลย โดนคนนี้ก่อนเลย
ร้อนตัวเชียวนะมือกลับค่ะไม่ได้ห่วงแฟนห่วงนาฬิกาแฟนห่วงนาฬิกาแฟน
อย่างวันนี้เขาบอกว่าแข็งแกร่งทนทาน คิดว่าอวัยวะส่วนไหนของคุณทนทานที่สุดเวลาอยู่กับเขา
หัวใจครับนี่
ดิฉันคิดว่าหู
หูว่าชาไปแล้ว หูว่าชาไปแล้ว
แล้วส่วนน้องปอล่ะคะ
กำปั้นค่ะ
ใจ
จากหูชาแล้วก็หัวก็บุกด้วย
สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านค่ะโชว์ความแข็งแกร่งหนึ่งสองสาม
Bangkok Gossip กระซิบ.